นี่ครับ ใหญ่มากครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูจั่นนะครับที่ วางไว้นะครับ ขออภัย เอฟ ซี นะครับเสียงแหบนิดหนึ่งนะครับไม่สบายนะครับ นี่ครับ พิกัดก็จะเป็นคลองห้วยหวายนะครับคลองหน้าบ้านนะครับปีนี้น้ำค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ก็ยังพอพอมีปลา ให้หาได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้น กับดักจั่นหลังแรกครับ รู้สึกว่าจะเด้งหรือจะลั่นด้วยนะครับ ครับแบบนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปเลยครับ นี่ ไปเดี๋ยวลุ้นกันนะครับวันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ ถือแบบนี้เลย โอ้ย นี่ครับ ลั่นนะครับ ตรงนี้ติดบ่อยนะครับแต่ว่าจะติดปลาตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ <coughs> ถ้าถ้าหลังจั่นไม่เปียกลั่นแบบนี้อาจจะติดปลาตัวเล็กนะครับ แต่ถ้า หลังจั่นตรงนี้เปียก จะติดปลาตัวใหญ่นะครับส่วนมากนะครับ เอามาลุ้นกันนะครับว่านี้ติด หรือไม่ติด รู้สึกว่าจะเงียบนะครับ บางทีหอยไปเกาะมันก็ติดเด้งนะครับ โอ้โหติดครับ เดี๋ยวนะดูปลาอะไร ปลาดุกครับ นี่ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ โอเคครับแต้มแรกปลาดุก เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งก่อน ออกมามา ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน นี่ครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่าปลาดุก พิษเยอะ นี่ครับได้แล้ว ใส่ลงไปได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ กับดักคืนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับหลังแรกใส่กับดักคืนเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปลุ้น หลังที่สอง กันครับอยู่ตรงโน้นครับ ตรงสะพานโน้นนะครับ ไป นะครับหลังที่สองอยู่ตรงนี้ โอ้หลังที่สองก็ลั่นนะครับ นั่นครับ เราลงไปลุ้นกันครับ ติดหรือไม่ติด หลังที่สองก็ลั่นนะครับ ต้องลงไปดูก่อน โอ้ เปียกครับถ้าท้ายเปียกงี้มีสิทธิ์โดน มีสิทธิ์ได้ปลาตัวใหญ่ครับ ถ้าท้ายเปียกงี้นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับบางทีมันก็ ไม่มีปลา มาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้ติดปลาดุกตัวใหญ่ครับ นั่นไงครับ ปลาดุกครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ปลาดุกตัวใหญ่ครับ โอเคครับเดี๋ยว เอาขึ้นบนดีกว่าปลอดภัยนะครับ ขึ้นบนดีกว่า เพราะปลาดุกมัน ค่อนข้างที่จะจับยากครับ ต้องให้มันคลุกที่ดินก่อน นะครับ ตัวใหญ่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นหลังที่สามกันต่อนะครับ สองหลังได้สองตัวนะครับ ลุ้นหลังที่สามกันต่อนะครับ แล้วหลังที่สามหลังที่สามอยู่ในป่านี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มีอยู่ห้าหลังนะครับ โอ้หลังนี้ลั่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเพราะว่าผม เอาหนามขวางไว้ครับ นี่นะครับ โอ้หลังนี้ก็ลั่นอยู่ครับ หลังนี้ลั่นอยู่นะครับ แต่ว่าท้ายไม่เปียกนะครับ ท้ายไม่เปียกถ้าท้ายไม่เปียกก็อาจจะได้ปลาตัวเล็กนะครับ บางทีก็ หอยก็เข้าไป เกาะเชือกครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน ได้หรือไม่ได้ลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ นึกว่าไม่ติดครับเงียบๆนี่ครับ โอ้แรงเยอะครับปลา โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ อดครับ โอ้เห็นซึมซึมเศร้าๆครับนึกว่า ไม่มีแรงครับ ไปเลยครับตัวใหญ่ แต้มที่สาม โอ้เสียดายครับ โอ้โอเคครับไม่เป็นไรครับ ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเราค่อยดักเอาใหม่นะครับ โอเคครับ หลังที่สามครับหมายตรงนี้หลุดมือไปนะครับปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ อ๋อเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดักเอาใหม่ครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สี่กันครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลนะครับไป ครับจอดตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มองไม่เห็นครับ อยู่ไกล ลั่นไหมลั่นไหม ไม่ลั่นครับ เอ๊ะทำไมไม่ลั่น ต้องไปตรวจสอบดูด้วยครับเผื่อว่า กลไกมันจะผิดพลาดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เด็ดเลยนะครับเพราะว่าเป็นคลองลึกนะครับ เออไม่มีผิดพลาดนะครับปลาไม่เข้านะครับตรงนี้ โอเคไม่เข้าเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สี่กันครับ ถึงแล้วครับหลังที่ห้า อู้ลั่นอยู่ครับลั่นอยู่ครับเดี๋ยว ต้องเตรียม อุปกรณ์ไปไปก่อนครับ มีลุ้นมีลุ้นครับ หลังที่ห้าครับ หลังที่หกนี่ไม้เด็ดมากครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชมนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อ <coughs> เป็นบ่อปลาของผมเองครับ นี่ครับหลังที่ห้า เอ๊ะทำไมมันเงียบเงียบ เงียบมากครับ หลังนี้ถือว่าเป็น หลังเด็ดเหมือนกันนะครับเพราะว่า คลองมันจะเป็นคลองห้วยน้ำลึกนะครับ ถ้าติดก็จะติดปลาตัวใหญ่ครับแต่อันนี้รู้สึกว่ามัน เงียบ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ น่าจะไม่ติดปลาเงียบเงียบแปลกๆ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับเพราะว่า ไปมาเดียวเงียบครับไม่น่าติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตัวเริ่ม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุดครับมีประสบการณ์แล้วครับ เดี๋ยวแง้มให้เพื่อนๆดูแป๊บเดียวโอ้โหเมื่อกี้ ตกไปตกใจเลยครับ นี่ครับเห็นไหม โอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องเอาไปข้างบนครับ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขึ้นบนก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยครับ <coughs> เรามีประสบการณ์เมื่อกี้แล้วครับหลุดไปตัวหนึ่งครับ อุ้ยเท่ากับติดทุกหลังเลยนะครับเนี่ย เท่ากับติดทุกหลังเลยนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ จับยาก นี่ครับ ใหญ่มากครับ โอ้สุดยอดเลยครับ วางกับดักคืนเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ <coughs> โอ้เสียงแหบนะขออภัย โอ้ เมื่อกี้ครับ เห็นมันนิ่งครับ นึกว่าไม่ติดครับ พอเปิดออกมาโอ้โหปลาตัวเริ่มเลยครับปลาช่อนครับ นี่ครับใส่กับดักคืนเรียบร้อย ที่ผมบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นไม้เด็ดนะครับเป็น คลองห้วยน้ำลึกนะครับ ปลามันจะเยอะครับ แล้วมันไม่ค่อยมีพุ่มไม้ที่จะมาวางไข่นะครับพอเราทำพุ่มไม้หลอกแล้วก็ใส่จั่นเข้าไป ปลามันจะเข้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้น หลังสุดท้ายนะครับหลังสุดท้ายจะผมจะใส่ที่สระนะครับสระของผมเองนะครับ ถือว่าเป็นปลาในหม้อก็ว่าได้นะครับแต่บางทีก็ไม่ติดนะครับต้องไปลุ้นกันครับ โอเคครับถึงแล้วครับหลังสุดท้ายนะครับ หมายเป็นสระน้ำนะครับนี่ นี่ครับ ถือว่า ถ้า ไม่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะครับ <laughs> เป็นหมายที่ว่าเด็ดที่สุดในครับในวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปลุ้นกัน อ่ะไป นี่ครับ หมายนี้จะเป็นสระที่ยังไม่ได้สูบนะครับก็มีการหว่านไปสองรอบนะครับ ปลาไม่หมดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปลามันก็จะขึ้นเวลาน้ำฝนมานะครับ มันตกหนักปลาเนี่ยบ่อแบบนี้ขึ้นได้ครับ แล้วมันลุ้นกันครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไม้เด็ดนะครับลั่นไม่ลั่น โอ้ ลั่นด้วยครับ ลั่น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 มีลุ้นครับ ว้ายหลังเปียกครับ ถ้าหลังเปียกนี้ก็เข้าตำราครับ ปลาใหญ่ครับ เพราะเวลาปลามเข้าไปแล้วมันจะดิ้นครับ เออเงียบเงียบ เงียบผิดปกตินะครับ เราลุ้นกันนะครับ ติดไหมโอ้ย ติดครับตัวใหญ่ครับ โอ้สายตาย โอ้ไม่ตายครับไม่ตายครับ เกือบตายครับเนี่ย โอ้ไม่ดิ้นเลยครับ โอ้ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับมันคงดิ้นมานานแล้วครับ หัวถลอก โอ้ โอ้หมานหมานครับวันนี้ครับ นี่ครับหมานหมานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลๆผมจะเทแต้มให้ เอฟ ซี ดูได้ดูนะครับ ว้ายโอ้โห โอ้เท่ากับว่าหกหลัง หกหลังนะครับ ไม่ติดหลังเดียวนะครับอีกหลังหนึ่งติดที่ว่าไม่ได้คือปลามัน โดดออกนะครับ มีแห้วอยู่หลังเดียวนะครับ โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมใส่ก่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้ได้กี่ตัวเนี่ย ปลาช่อนสองตัวปลาดุก ปลาช่อนสองตัวนะครับปลาดุกสองตัว แล้วก็ปลาช่อนหลุดไปตัวหนึ่งครับ เท่ากับว่าหกหลัง ได้ห้าแต้มครับ โอ้ถือว่าเด็ดมากครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> เทแต้มให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เอาตรงนี้นะครับไกลๆหน่อย เดี๋ยวกันนะครับ นะครับ สรุปแต้มนะครับ นี่ครับอุ้ย นี่ครับ ครับตัวใหญ่ๆงั้นเลยครับ แล้วก็ ปลาดุกสองตัวครับ นี่ครับ ปลาดุกสองตัวครับตัวใหญ่ๆครับ ช่อนครับ ยอดครับ โอเคครับ ได้ปลาช่อน ใหญ่สามตัวนะครับหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ปลาดุกสองตัวนะครับ โอเคครับมันหมานครับวันนี้ครับ เหนื่อยเลย ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ